Amornsakgaming นะครับก็ไม่มีอะไรมากครับไปดูกันเลย มันเป็นเกมที่ผมเคยเล่นจาก พี ซี นะครับ มันต่อจาก พี ซี เลยเอาง่ายครับทุกคน เอ่ออันนี้เป็น อ่าเชี่ยอะไรของผมน่ะ โอ้เรามีเบอร์เกอร์ อือหืออร่อย ประตูปิดทางนั้นเราต้องรีบวิ่งจากตรงนี้เพราะมันจะวิ่งมาทางขวา รู้รู้คอฉันจะวิ่งมาเอาง่ายเกินปุยมุ้ย โอ้โหได้สิบห้าแต้ม ไอ้นี่อีกแล้วไอ้ไอ้ลิงจอยแล้ว โอ้น่าเบื่อครับทุกคนนี่มันก็จะพูดอยู่นั่นแหละ ไอ้ลิงผมไม่ตามมาเลยนะลิงจอมันก็ยังอยู่ที่เดิม จะโผล่มาก็กูตกใจแหม เดี๋ยวเดี๋ยวตา ทางนั้นทำไม กูไม่วิ่งไปแน่ไอ้เหี้ย รีบไปเลยเหี้ยแมงมาแล้วอ้อ ดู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  เปียโอ้โหโดนชนทะเด็นโอ้โหกูตายแล้วอย่างเงี้ยเนี่ยโอ้โอ้ เริ่มใหม่มันเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมืดมืดมันมืดอ่ะทุกคนมันอยู่ในเกมในมือถือนะมันมืดตึ๊ดตือเลย เอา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 เหวอเหวอเอาเหวอเอาเอาเอาเข้าไปเอาเอาเหวอเหวอเหวอแดกเอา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  เอาเหวอแดกครับทุกคน ใช่ถ้าไอเกมเครียดเนี่ยผมไม่ไหวเลยว่ะ มันมองกูตลอดเวลาใช่ไหมนั่นมองกูแล้ว ที่มันมาเชี่ยไหมไอ้ขี้อ่ะไอสัตว์ ออกเข้ามาเพื่อนเพื่อนกูหน่อยเพื่อนกูตกใจมึงแต่แรกไอ้ลิงจ๋อ ไม่ได้เลยเลยว่ะลิงจ๋อโอ้ลิงจ๋อเอ้ยแม่ เสียไปนิดนึงนะโอ้ ถ้าตายสามครั้งก็จบเกมอ่ะเอาง่ายถ้าตายสามครั้งนะแค่นั้นแหละ โอเคชี้ไปทางนี้ใช่ไหมกูจะไปตามที่มันบอกอู้ของดี กูมีอะไรแล้วอาวุธจ้า <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า ทุบทุบของดีมาดิ ไอ้ลิงจอมึงอยู่ไหนกูใส่ให้บ้ามเลยมั้ย อืมไอ้ลิงจอมานี่เลยนี่ไอ้ลิงจอมึงเห็นมึงเนี่ยเป่าไอ้ลิงจอ กูมาไส้แต่มึงเมื่อกี้แล้วมึงพูดมากอ๋อ มึงจะโดนส้นเบ้าส้นส้นอ่ะอุ้ยเฮียเอื้อเฮือโอ้มึงอาจทำลิงจอกูคนงั้นเลย โอ้โหตีกระเด็นเลยโอ้โหสุดใจเดี๋ยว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 พี่ผมไม่ได้ทำอะไรพี่เลยพี่พี่อย่าพี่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 อ้าพี่มันเอ้ย อ่ะ ต่อต่อมาอีกครั้งนะครับทุกคนต่ออีกครั้ง no no stop โอเคจะดูดูไอ้ดิงจ๋อมันก็จะตามกูมาอย่างเงี้ยทุกคนนะ ไม่รู้ประตูไหนถูกผิดแต่กูไปอย่างเงี้ยแล้วกูไปไม่ดีแล้วนะ โอเคอยู่ตรงนี้ เจ๊ขี้เอ้ยโดนชนอีกแล้วเออ อืมเดินจากนี่ไปนู่นโหสุดจัด ไอ้เสียวปะเนาะโอเคทางเดิมทางเดิมที่กูเจอเมื่อกี้เลยอู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้วหลังกูมันมาแล้ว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  โอเคโอเคโอเคใจเย็นๆครับทุกคนยังทันอยู่ยังทันอยู่วิ่งหนีทันอยู่ ชิบหายเลยทางตันนะด้วยใจ ตายแม่เอ้ย โอ้โหให้ตายเลยมาทางตันอีกโอ้โหชิบหายแล้วไงยังได้ยังได้ หืมทางมืดจัดเลยทุกคน พูดอยู่นั่นแหละไอ้ยิงจ่อเวนนี่ฮะเอ้ย มันมันมันเดี๋ยวรีบไปก่อนเดี๋ยวมันมากูทำไง นั่นมันมาจริงด้วยกูกูว่าแล้วกูว่าแล้วกูว่าแล้วไปแล้วจ้าหลังกูเฮียกูไปแล้วจ้า เอาไงดีอะทางก็ไม่มีแล้วด้วยโอ้หน้ากูตายกูว่าแล้วไอ้แม่เยส จบคลิปนี้นะนะครับ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย